ชื่น นาโนตาบวมนะครับ เห็นปีดว่าเอานี่มาขยี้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 ลูกตานะ แล้วก็เนี่ยตาปิ้นออกมาอย่างนี้เลย น้ำตาไหล ตอกๆเลยอะ ดูดิ บวมเลยนะ หายามาล้างตาให้อยู่ เย้ ตาบวมขาก็จะเตะคนเอง หงอยแล้วนะ ไปดูดิ เฮ้ย โนโนลูกเป็นไรลูก อะโนโน อะโนโน ไหวไหมลูก อะหนูเจ็บตาลูก เห็ดคือด้วย เห็ดคือด้วยเนี่ย ทำคือนะเองอะ เนาะ
หนีไปนอนนะ
หนีไปนอนเหรอลูก ไปนอนไหมลูกฮะ เป็นไรมากนะลูก เดี๋ยวพ่อไปหายาก่อน